สวัสดีค่ะพบกับ Tun Tun PB Chanel กันแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ challenge challenge หนึ่งนะคะ challenge นี้ก็คือ challenge ที่เราคิดขึ้นมาเองนะคะ คือ ยี่สิบ ข้อสำหรับตัวฉันนะคะ ตัวนี้ทุกคนก็อาจจะเคยทำกันแล้วเคยเห็นกันแล้วบ้าง แต่ว่าเรื่องที่เรา ทำเองต้องมีการท้าทายเล็กน้อยนะคะ เราเป็นคนที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำ challenge ที่เราคิดเองนั่นแหละ แต่ต้องท้าต่ออีกหนึ่งคน เราจะท้าต่อใคร ก็ไปดูท้ายคลิปเอานะคะ โอเคนะ ระดับเรามันต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปชมกันเลย ข้อที่หนึ่งนะคะ เราชื่อเด็กหญิงพันตาบุญหลงนะคะ
สอง
เราชื่อ Tun อย่างที่ทุกคนก็รู้กันแล้ว Tun เน้นๆนะคะ ตอเต่าสระอุ นอหนูไม่ใช่ no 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 ตอเต่าสระอุลอลิงนะคะ no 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 ค่ะ
ข้อสามเราเป็นคนจังหวัดอำนาจเจริญ
สี่เราอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ห้าเราเป็นคนที่มะนาวเก่งมากคนชอบเผือกนะคะ
ข้อหกเราเป็นคน โน ข้อเจ็ด
เราชอบกินทุกอย่างที่อร่อย
ข้อแปด
เราไม่ชอบกินทุกอย่างที่ไม่อร่อย ข้อเก้าเราชอบฟังเพลงอ้าว ข้อสิบ เราไม่ชอบฟังเพลงแบบ แบบปวดหัว สิบเอ็ดเราคือคนที่ พูดแบบสิบสองเราไม่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์
พูดกวนตีน
แล้วก็จีนแล้วก็ อังกฤษ สิบสามหรือเปล่าสิบสามเราชอบเรียนวิชาที่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่พูดมาข้อ สิบสอง สิบสี่ติ่งไทยค่ะสากลก็ติ่งอยู่บ้าง เกาหลีนี่ ก็บางคนห้าชอบตัวการ์ตูนลีลาคุมะสิบหกเดี๋ยวว่าเรามันยาวอะไรนะ เราชอบดู My Little Pony นะ สิบเจ็ดเราชอบเล่นสกุชชี่มากกว่าสลามนะคะ เพราะว่าสลามหลังจากที่เขาได้ออกไปแล้วเนาะเขาแบบมันอันตรายแต่สกุชชี่แบบบีบๆไม่อันตราย
แปดก็ราคา
ตอนนี้นะคะเราใช้โทรศัพท์เราถ่ายคลิปค่ะก็คือ Samsung Galaxy เจ สอง เราใช้โทรศัพท์ในการถ่ายคลิปนะคะ ถ้าประสิทธิภาพไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สิบเก้า เราเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมากแบบเจอกล้องไม่ได้หนูต้องแบบ แชะไปหมดท้ายนะคะ
ข้อสุด
เราทำ channel นี้มา สองสามเดือนได้แล้วนะคะ ก็ โอเคนะคะ ก็ขอฝากทุกคนอย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ และมาสู่ช่วงที่พีคที่สุดในตอน เราขอท้าต่อหนึ่ง channel นี่มันหนึ่งกี่อันเนี่ยหนึ่ง channel หนึ่ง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  channel คือ channel บีบีชนกนันค่ะ ก็อย่าลืมทำตามคำท้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Tun Tun PB Chanel ของเราขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ โอ๊ยติดบททรายโชว์แล้วค่ะสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ